สบายดีพี่น้อง มากินข้าวน้ำแม่หมอนเด้อจ้า แกงปลานิลใส่หน่อไม้ส้ม นั่นน่ะกะก้อยมักเล่นไม้บ่นั่งอ้นเพิ่นซื้อมา มามามากินน้ำกัน ร้านอยากแกงปลานิล นางขีงเพิ่นก็เลยแกงสู่เพิ่นกิน <laughs> อ่ะสบายดีพี่น้องมากินข้าวน้ำแม่หมอนเด้อจ้า ทุกแรงเชียร์แรงใจทุกกำลังใจทุกคำคอมเมนต์เนาะ
สบายดีเด้อจ้าป่าลุง
มามา
อืม
เป็นไอเบิดสุเพิ่นนะ
บริโนอนข่อยนะยังวะ
ติดไอกันแล้ว
บอกอยู่ห้างย้อนอยู่นอกหั่นแหละเห็นบ่ ขอยไปสเปิร์ติดไอเห็นบ่บัดนี้
นอนห้องเดียวกันสิ
อืม
อืม ห้องนี่
นั่นแหละเฮาจึงนอนนอกนะ
เขานั่งนกเพิ่นมานอนนี่บ่คืนนี่
บ่
เออ
พูด
เพิ่นเดี๋ยวนอนเพิ่นในห้องพี่นี่ มามาพี่น้องมากินข้าวน้ำแม่หมอนเด้อ นางคิงอยากแกงปลานิ่นใส่น้ำไม่สมให้เขากินแน่เพิ่นว่าก็เลยแกงสู่ร้านกิน
อ้าว
บ่มีผักอีตู บ่ได้ซื้อผักอีตูมาเมียน ไปตัดอันจนหายจนจำกกเลย
เนาะ
<laughs> ผักอีตูอยู่นะฮะ
น้ำตกเลยบ่
ต้นเดียวนะ ปรุงน้ำกับทัน
โอ้มันโทรมา เบิ่งมันหอดใจแหละมันนั่ง
แซ่บบ่คิง
อ้าว เป็นคอแห้ง
กินสดห่อนๆเนี่ยเนี่ย น้ำเย็นเนี่ยอยากกินมันเจ็บคอกินน้ำอุ่น
หอดใจแหละ น้อม
<laughs> นี่ผัวมาเที่ยวอีกบ่ <laughs> อยู่มีบ่มวนเนี่ยนั่งนกสะแพนแบบมาพี่บ้าน มีหมูเล่น
จักมันเห็ดอีหยังนี่หอดใส่แล้ว มึงเอายังมาบังกล้องเลยนี่
ขี่รถบ่ตักออกตักใส่ทางรถ จังเห็นเป็นโต
โน่น ตัวมาหมดแล้ว
อืม
โอเคโอเค
นี่ อันนี้ก็
ทีนี้บ่มัน บ่มันเขาเจ้าเขาไปเก็บเบิดแล้วบ่
เป็นเปื่อยปลาก็ได้ ปลานิ่นสะออนเนี่ยกินแต่มัน มันบกกลางกินง่ายมันเนื้อลาย กินง่าย ซื้อเลขก็บ่ถือพี่น้องเอ้ยแห้ว มาแต่หน้า นั่งหลาเมื่อวานเพิ่งพอตอดบินมาตอดข้อมอนป้าบ่เจ็บป้าบ่ฮะวะ ให้เลขเพิ่งบ่วะอืม
แค่บ่แม่นที่เข้ม
แล้วไปซื้อเอาซ่าน เลขเพิ่งนะสิบหกเจ็ดหนึ่งหกไปหมอซื้อจับรักเจ็ดถือจุบดี ท้าแพนก็บอกมาซ้อนสุท้าแพนพังหอยข้อกับเคปเด้อไม่เท้าว่าสั่น ซื้อละเบิงมา เพราะว่าแม่มอนเคยแต่ก่อนมีผึ่งมาบินตอดนาไปทางผึ่งบินตอดนา แต่ไล่แต่ดุนหรอก แม่มอนก็ซื้อผึ่งออกผึ่งอีหลีนะแต่มันใจว่าผึ่ง ต้องเป็นสิบหกหาหกเก้าหกว่าเมื่อวานเนี่ย มาจักมันเป็นคีเคปศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์โอ้ยอย่าเหมือนสัตว์ รับลักเก็ตถือโชคดีลักขี่รถจักรเนาะขี่รถจักรกับลักเก็ตออกเจ็ดศูนย์ศูนย์มือก่อนนะซื้อซื้อก่อนนะซื้อมันสุดอันคลิปตะกอนได้ขี่คลิปหน่อยเขาในเฮือนนางอ่อนคนขานะ ไอ้มอนซื้อนะมันพอออกซะมือนะมันพอมาออกมือนี่ โอ้ยอยากหาย เวลาทำไมมอนหลินเรียกเวลาดอกพี่น้อง ห้าบาทสิบบาทเป็นเงินเงินบาท บ่ฮอดร้อยซื้อเลขบ่ฮอดร้อย ราวสามสิบบาท พอได้พังพอได้รุ่น แต่แฟนก็บอกอยู่เคปเอาเลยแม่ข้อกับเคปแหละบ่ บ้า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 มันจะเป็นผึ่งมันจะเป็นผึ่ง
เจ้าข่อยบ่เอาสองอันเลย
ผึ่งตดเออนายจะเอาทั้งกี่เคปทั้งผึ่งนะไปเอาแต่ผึ่งอย่างเดียว เขามีผู้ถือกักคนเลยเมื่อวานไม่น้อยก็บ่ถือ น้ำพังเลขออกเจ็ดศูนย์ศูนย์นะบนมาสั่น หาย นักตัวเม่นผม สามแปดผมเป็นมันนักสามแปดเพราะว่าจูดเลขไม่ถูกมันออกเพิ่นให้ ศูนย์สามแปดเนาะ แต่เท่าแพนพันกับมาเกี่ยวกับมันเม่นอีกนางอ้นพันกับเพียนเกี่ยวกับเม่นอีกพันแบบพันตีกันกับเท่าเม่นอืม นางอ้นน้อยนะ พันตีกับ น้องบ่ โอ้ยคือมาเกี่ยวกับมันขอถูกมันขอเลขไม่ถูกจะได้เนาะบ่ ใครกันซื้อเม่นซื้อเม่นหมดทุกคนเลยเมื่อวานเนี่ย
ถือบ่ล่ะ
สามแปด คือก็แล้วมันออกกี่เคปออกศูนย์ศูนย์มันบอกออกสามแปด คันออกสามแปดเจ็ดแปดจะถึงเมื่อกูคน เมื่อวานเนี่ย มันเป็นเลขเบียดปะ นั่นเลขเป็นสิเป็นเลขเวียดสามแปดมัน คือเราเบิ่งปองสองพันกีบ สามแปดเจ็ดแปด สามแปดสามพันสองแปดสองพันหาพันกีบพอ <laughs> สิบบาทพอได้ฟัง เด็กเวียดตอนหาโมงครึ่ง ยันเพิ่นให้เป็นเลขเวียดบ่ให้เป็นเลขลาว แดดซะโอ้ยสตกเถอะ ให้ดินแห้ง เกินไปโพดจะเข้าสองเดือนแต่ฝนตกมาเนี่ย กินน้ำอุ่นมันเจ้าไอเนี่ยให้กินน้ำร้อนอย่ากินน้ำเย็น
บ่กินน้ำธรรมดา
อืมถ้ากินน้ำธรรมดา น้ำเย็นตู้เย็นอย่ากิน นี่กระเจียวกระปูอุจน จนแห้งแซ่บๆ มายังอีหล่ะ หืม อ้าวกินลูกกิน หืม พระเจ้ามาอยู่นำ นี่แหละเพิ่นว่าพระเจ้า แมวนี่คือพระเจ้า เก้าชีวิตในโตเพิ่นนะ ขาบ่ตาย
ผ่านมายังมาแหน่เนาะ
อืม
ผ่านหลายอย่าง
คำคุณแมวมาอยู่เฮือนอยู่ซ่าน
ก็ เข้าชีวิตเขา
ผู้ใดคิดขาแมวบาป อืม ตักเป็นโตอยู่
กินแล้ว
พ่อเพิ่นก็อยู่นี่แม่เพิ่นก็อยู่นี่ ลูกเพิ่นสองโต <laughs> พ่อกับแม่ มาอยู่นี่แล้วบ้านเนาะ พ่อกับแม่ซีคือกัน สีต้นสีหยังสีแบบนี้
ฮะตัวไหนตัวนี้
สีน้ำตาลเว้ยมันหนะ
ที่สม
สีส้มเนาะ
สมคนขาว
สีส้ม
อีเปิดปรีปลาสองตัว
นี่ยังตัวหนึ่งนี่ แกงสองตัวก็ กินบ่เบิดดอก
ปลาเด็ก
เอาซิไปเลย ปลานี่แซ่บ มันคืออีพี่น้องเอ้ยโลสามพันกีบ สามสิบกว่าบาทเป็นเงินไทย ปลานิ่นที่แม่มอนซื้อเนี่ย ซื้อแปดกิโลมือ ไอ้นักอ้นคั่วเขาส่องผิดไว้ ไว้แกงไว้ทอดไว้ป่นกินนี่แหละนี่นี่แหละ แซ่บมันถือซื้อมาเมียนบางมือมันก็มีบางมือก็บ่มี มันบ่มีคู่มือ มือแล้วก็จะเอามาเขาก็ซื้อไว้หลาย ปลาธรรมชาติ ข้าวบอมกิน
อ่ะ
นี่สิได้ ลาเนี่ยเจ้าลาเดี๋ยวลา ลา
คลิปนี้ขีงก็ขอลาไปก่อนนะจ้าอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแม่มดพากินพาเที่ยวเลยจ้า บ๊ายบาย
บาย